สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพรเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย แต่ว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ก็ผลิตน้อยครับ ผลิตน้อยเป็นอันดับที่3ของเหรียญที่หายากใน พระเศียรใหญ่นะครับท่านอันดับที่3นะครับเนี่ย อันดับ ของเหรียญพระเศียรใหญ่เหรียญ10 บาทนะครับหายากพอสมควรครับเนี่ยยอมรับเลยว่า มันมีคนท้าอยู่ผมอยู่เหมือนกันครับในคอมเมนต์นั่นแหละ คอมเมนต์มาบอกว่า ท่านลองไปหาปี52ดูสิโดยปีพ.ศ.นี้ดูสิว่าจะหาเจอไหมอย่างนี้ครับ เหรียญนี้เป็นปีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับท่านเมื่อกี้ก็หลง พูดออกไปแล้วครับหลุดปากออกไปแล้วครับว่าปีพ.ศ.อะไรครับท่าน ลองมาดูครับว่า จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เหรียญในระดับ UNC นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นผมยังไม่แน่ชัดว่ามีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับแต่เท่าที่ดูนี่เรือนรางนี่เห็นอยู่นะครับ คงไม่ถึงกับสูงเท่าไหร่ครับ แต่ต้องน่าเก็บสะสมครับท่านเพราะว่ามันเป็นปีที่พ.ศ.ที่ผลิตน้อยพอสมควรครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่นะครับเนี่ย เรามาดูครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดครับดูดีครับเนี่ย สวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับแต่ตัวหนังสือจะบางไปนิดนึงนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเหรียญนี้ครับ คมชัดเจ๋วไหม โอเคมากครับท่าน โอเคมากครับคมชัดเจ๋วมากครับท่านสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่ครับสุดยอดครับขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญสุดยอดครับ ขอบเฟืองสำหรับเรียบของเหรียญ10 บาทนี่ครับจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับเนี่ยดูดีนะครับเนี่ยก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่าน แต่ไม่มากมายเลยครับแต่การสึกหรอไม่มีเลยครับเนี่ยโอเคครับสุดยอดของเหรียญจริงครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวครับท่านสังเกตดูดีนะครับอักษรบิวเนี่ย3ตัวจะชิดกันอยู่ครับแต่ตัวที่4นี่ห่างออกมาไกลพอสมควรครับท่านดูสิครับห่างออกมามากพอสมควรครับ ไม่เหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับจะชิดกว่านี้แน่นอนครับท่านแล้วก็จะนูนกว่านี้ครับนี่มันบางนิดเดียวเองครับท่านพระเศียรใหญ่จะเป็นแบบนี้แทบทุกเหรียญครับพ.ศ. 2552ครับท่าน2552นะครับนี่ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ ดูสิครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่ตรงนี้ครับท่านนี่นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2552 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญอยู่นี่ครับ2มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่านความหนาของเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมดูชัดเจนหน่อยนะครับท่าน มันถึงเท่าไหร่กันแน่ 59,177,733 เหรียญครับท่าน 59,107,733 เหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับเมื่อกี้พูดผิดไปรอบนึงแล้วครับท่าน 59,177,333 เหรียญครับท่าน733 เหรียญนะครับท่านโอ้ยมั่วแล้วผมเนี่ยมองไม่ชัดครับ ในระดับ UNC เหรอครับตก ตอนนี้เขาให้อยู่ที่เหรียญละ80 บาทครับท่านจาก60ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น80 บาทไปแล้วครับท่าน เพราะไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับท่านครับขยับมา20 บาทก็สูงพอสมควรแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ